สวัสดีครับ ผม Top Story Channel นะครับผม วันนี้นะครับผม ผมก็มีอะไรสนุกๆ มาให้ดูนะครับผม ว้าว นะครับ ผมทำคลิปนะครับผม แต่ว่าผมทำไปแล้วนะครับ แต่ผมจะทำแบบว่าบอกรักหรือว่าแกล้งนะครับผม แกล้งถามนะครับว่าแฟนเรารักเราไหมนะครับ จะเป็นยังไงนะครับผม ก็ไปเชิญติดตามเลยครับพี่น้อง ไป ตัดเป็นบ่
ตัดบ่เป็น
ก็สิบ่เป็น
เอ้า ตัด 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 ตัดจั่งใด ตัดให้เบิ่งแหน่
เฮ็ดบ่เป็นเฮีย เฮ็ดเป็นสิใส่บ่
เฮ็ดไปทั่ว ขี้คร้านซื่อ ตัดจั่งใดก็ตัดบ่ได้ ดึงเลยวะนี่
ดึงโลด ทำไมย่านทับเจ็บ
เอาน้ำมานอน
ฮักบ่
บ่
ก็บ่ฮัก
สั่ง เฮ็ดซื่อ ฮักกูอยู่บ่ ฮะ
ฮัก
ว้าว